ปีเตอร์ถูกซานต้าดักฆ่าในวันคริสต์มาส เรื่องจะเริ่มขึ้นมาในวันคริสต์มาสของครอบครัวปีเตอร์ ไอปีเตอร์เนี่ยมันชวนลูกๆของมันไปเล่นรถเลื่อนหิมะ และที่ที่มันจะไปเล่นเนี่ยเขาห้ามไม่ให้เล่น แต่ปีเตอร์เนี่ยก็ใช้เหตุผลว่าที่นี่เนี่ยสหรัฐแดนแห่งอิสระนะเว้ย จากนั้นไอ้ปีเตอร์เนี่ยมันก็จะเอาโต๊ะกินข้าวของมันเนี่ยมาทำเป็นรถเลื่อน พี่แกกับลูกๆเนี่ยก็ซิ่งลงเนินไป แล้วก็เละตุ้มเปครับแม่งเกือบตายทั้งครอบครัว วันถัดมาพี่แกเลยต้องไปซื้อโต๊ะกินข้าวอันใหม่ แต่ก่อนที่จะซื้อเนี่ยพี่แกก็เห็นคนต่อแถวกันยาวเหยียด เลยเข้าไปถามว่านี่มันแถวอะไร แล้วก็จะได้รู้ครับว่าเนี่ยคือแถวที่ซานต้าเนี่ยจะมาแจกของขวัญ แต่ซานต้าที่จ้างมาเนี่ยมันดันไปเมาแออยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ พนักงานเลยเสนอให้ไอ้ปีเตอร์เนี่ยเป็นซานต้าแทนหน่อย แล้วมันก็ไม่ปฏิเสธครับ พอมันทำงานเสร็จเนี่ยมันก็จะไปซื้ออาหารกินตามปกติ แต่ปรากฏว่าด้วยความที่มันเป็นซานต้า มันก็เลยได้อาหารฟรี ไอ้ปีเตอร์มันก็ชอบสิครับ ชอบถึงขนาดที่แม่งไม่ยอมถอดชุด ขนาดรถไอ้ปีเตอร์เนี่ยมันโดนใบสั่ง พอตำรวจมาเห็นว่ามันเป็นซานต้าแม่งกินใบสั่งเข้าไปเอง ไอ้ปีเตอร์เนี่ยมันก็ใช้อำนาจของซานต้าไปทั่ว จนมันเนี่ยไปสะดุดสปาเกตตี้ตัวเองล้ม ก่อนที่มันจะได้เจอกับซานต้าตัวจริงครับ ผมจะให้ทุกคนทายครับว่ามันเจอซานต้าแล้วเนี่ยมันจะพูดว่าอะไร เฉลยครับ แม่งขอพรซานต้าว่าขอให้มีพรเพิ่มอีก 1,000 ครั้ง ความฝันวัยเด็กกูเป็นจริงแล้วโว้ย แต่น่าเสียดายครับที่ซานต้าเนี่ยไม่ใช่ยักษ์กินนี่แม่อุตส่าห์จะได้ดูคนขอพรที่ถูกใจผมเป็นครั้งแรก ไอ้ซานต้าเนี่ยบอกกับไอ้ปีเตอร์ว่ามึงเนี่ยถอดชุดกูได้แล้ว เพราะว่าไอ้ปีเตอร์เนี่ยใส่ชุดก่อเรื่องไปทั่วเลย แต่ไอ้ปีเตอร์เนี่ยมันก็ไม่ยอมสิครับซานต้าเลยจดมันลงบันทึกเด็กเกเร หลังจากนั้นไอ้ซานต้าเนี่ยก็จะแกล้งปีเตอร์โดยการส่งข้อความไปหาเพื่อนของมัน มันเนี่ยอยากจะไปทำตุ๊กตา ซึ่งแม่งโคตรน่าเบื่อ ไอ้ปีเตอร์เลยแก้แค้นโดยการเปลี่ยนจากกวางเรนเดียร์เป็นกวางธรรมดา ทำให้กวางน้อยผู้น่ารักเนี่ยตกลงมาและเละเป็นโจ๊ก และไอ้ซานต้ามันก็เอาคืนด้วยการส่งตด เล่นเอาซะไอ้ปีเตอร์เนี่ยหน้าหายไปเลย หลังจากนั้นไอ้ซานต้ามันทนไม่ไหวแล้วครับแม่งไม่ถอดชุดซานต้าสักที มันก็เลยมาดักฆ่าพี่ปีเตอร์ทำให้แกเนี่ยต้องยอมและสงบศึกกับซานต้าในที่สุดครับ ถ้าเพื่อนๆสามารถเป็นตัวละครในเทพนิยายได้ เพื่อนๆจะเป็นตัวละครอะไรกัน คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยครับ